สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ก็เป็นรายการที่ ทำมาเพื่อประชาชนนะฮะทำมาเพื่อมนุษย์ นะครับ เพื่อไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย จะมาสาธิตวิธีรักษานะครับด้วยการบำบัดตัวเอง จากหลายๆโรคนะครับหลักๆก็จะเป็นโรคหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้นเข่าเสื่อมเข่าล็อก เอ็นหัวไหล่ฉีกเอ็นหัวไหล่ล็อกข้อมือล็อกนิ้วล็อก แล้วก็รองช้ำล่าสุดเนาะรองช้ำหายกันเยอะเลย <coughs> แล้วก็น้องใหม่เลยนะครับที่ลงไป ได้สักพักเนาะก็คือโรคซึมเศร้านะครับก็ช่วยได้เยอะเนาะสำหรับใครที่เป็นโรคซึมเศร้าทำตามที่ผมสอนนะครับอาการโรคซึมเศร้าก็จะค่อยๆหายไปนะครับ อ่าวันนี้ก็มาถึงโรคซึมเศร้าแล้วครับเพราะหลายๆท่านก็ติดต่อมานะครับอยากจะ คุยเป็นการส่วนตัวได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ ทาง YouTube นี่แหละนะเดี๋ยวผมจะสอนท่านผู้ชมก็ไปทำตามเท่านั้นเองนะครับ คือโรคซึมเศร้าเนี่ย มันจะทำอาการมันก่อนหลายๆคนไม่รู้ตัวเองเป็นนะครับ อาการมันเนี่ย จะเกิดเริ่มจากการที่เรานั้น นอนไม่หลับ นอนไม่ค่อยหลับท่านผู้ชมเอ๊ะทำไมมันนอนไม่หลับเนาะ ทำไมมันนอนไม่หลับเนาะไม่กระปี้กระเป๋า อาหารการกินก็ไม่ค่อยจะกินท่านผู้ชม ไอ้ที่เคยกินก็ไม่ค่อยกินครับ แล้วก็ไม่กระปี้กระเป๋าไปทำงานก็เหมือนแบบสังกะตายนะครับ เริ่มต้นของมันนะครับเป็นอาการเริ่มต้น จากนั้นไม่นานมันก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะผู้ป่วยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะครับ มันจะพัฒนาไปจนถึงว่า เราเนี่ย ไม่อยากเจอใครครับ อยากอยู่คนเดียวอ่ะ นะฮะมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ จนไปถึงเคสหนักสุดนะครับก็คือการที่เรานั้น ไม่รู้จักคำว่าง่วงนอนครับ ถึงจะหาวแค่ไหนก็ไม่ง่วงสักทีครับท่านผู้ชม ไม่ง่วง จะเป็นอยู่อย่างนั้นครับแล้วก็ไม่ค่อยกินผิวพรรณจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับจะดำจะแห้ง จะเหมือนคนโอ้โห มองง่ายๆคือคนป่วยนะครับ อาการจะหนักขึ้นเรื่อยๆพอนอนไม่หลับมันจะมีโรคหลายๆอย่างเข้ามานะครับพอนอนน้อยร่างกายก็พักผ่อนน้อยนะฮะกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับ ตับพิการอาหารไม่ย่อย เลอเปรี้ยว นะครับ กรดไหลย้อนสิครับตามมานะครับโอ้โหหนักเลยนะครับมันจะรวมมาเลยนะครับ คราวนี้แหละมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสมองครับมันเกิดจากความคิด โรคซึมเศร้ามันเกิดจากความคิดเราต้องสู้กับมันนะครับ คือคนที่มันจะคิดอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะคิดคิดอะไรล่ะ มันจะคิดถึงความเจ็บปวดความเสียใจครับที่ได้กระทำกระทำย้ำๆซ้ำๆนะครับเช่นคุณโดนทำร้ายจิตใจซ้ำๆครับหลายๆครั้ง หลายๆครั้งนะครับ จากคนที่คุณรักจากคนที่คุณเกลียด ไม่ทำร้ายจิตใจคุณซ้ำๆรวมไปถึงร่างกายด้วยโดนกระทำร้ายร่างกายซ้ำๆนะครับก็เป็นโรคซึมเศร้าได้แต่ส่วนมากจะโดนทางจิตใจนะครับ โดนซ้ำๆเลย คนรักทิ้งไปซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือไม่ไม่ต้องไม่ต้องซ้ำก็ได้ครั้งเดียวรู้เรื่องนะรักกันมานานเลย โอ้ยรักกันแทบเป็นแทบตายอยู่ๆวันหนึ่งเขาจากไปด้วยสาเหตุอันใดก็ไม่รู้นะอาจจะอุบัติเหตุหรืออาจจะโดนปันใจไป ก็แล้วแต่เนาะ มันทำให้เกิดความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ครับ บางคนถึงกับช็อกไปเลยนะครับ โรคซึมเศร้าก็ไม่เยือนครับ เราเสียคนรักไป <coughs> จะเจ็ดเดือน จะหนึ่งปีเราก็ต้องสูญเสียเขาอยู่ดีครับ ถูกไหม อืม เราเป็นหนี้ หลายล้านเลย ใช้ไม่หมดสักที จะสิบปียี่สิบปีเราก็เป็นหนี้อยู่ดีครับท่านผู้ชม ถูกไหมครับ อืม ของที่เรารักมากเลยหายเสียหายไป จะหนึ่งปีสองปีมันก็แค่ความรู้สึกที่เสียไปยังไงมันก็ต้องเสียอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าไปจมปัก อย่าไปเสียเวลากับมันครับเพราะมันจะยืดเยื้อยิ่งยืดเยื้อมันก็ทำให้เรานั้นแย่นะครับ เสียหายทั้งด้านจิตใจและร่างกาย เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่ล้มแล้วรีบลุกขึ้นมาแล้วเดินต่อจะไปได้ไกลกว่านะครับท่านผู้ชม จะไปได้ไกลกว่า มากกว่าคนที่จมปักอยู่กับอดีตนะครับ พูดไปก็เท่านั้นคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้นไร้เหตุผล ไม่ฟังใดนะครับ เพราะจมปักอยู่กับความเจ็บปวดอันซ้ำซากนะครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีรักษา มันโคตรบ้าเลยท่านผู้ชมแต่มัน มันหายได้จริงๆนะครับ ในขณะที่มีคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เข้าขั้นที่เจ็ดแล้วนะครับ คือหนักแล้วต้องกินยาเป็นกำมือนะครับ ยานอนหลับ ยาคลายเครียดยาลดกรดในกระเพาะหลักๆสามตัวนี้ต้องมีนะครับ นั่นตัวอะไรเสียงอะไรนกอ๋อนกเขาครับ แต่หลักสามตัวนี้ต้องมีแล้วก็กินเป็นประจำกินจนเป็นโรคไตได้ด้วยนะครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับขาดยาไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยแย่นะครับ ใครไม่เป็นไม่รู้นะครับอยากตายที่เขาอยากตายกันเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เขาไม่ได้อยากตายเพราะว่าเขาซึมเศร้านะแต่เขาอยากตายเนี่ยเพราะเขาทนความเจ็บปวดไม่ไหวนะครับ จริงๆท่านผู้ชม เวลาเป็นโรคซึมเศร้ามันมีความเจ็บปวดนะครับ มันมันเจ็บปวดยังไงเหรอ มันเจ็บปวดจากข้างในออกออกมาข้างนอกนะครับ บางทีก็ปวดหัวจืดตลอดเวลานะบางทีก็ปวดเนื้อปวดตัวปวดข้อบางทีก็แสบท้อง ไม่มีสาเหตุแบบมันไม่มีสาเหตุอ่ะมันทรมานมากนะท่านผู้ชมนะจนบางคนไม่อยากอยู่แล้วเครียดนะครับอะไรนิดหน่อยเข้ามาในหัวปื๊ดปื๊ดเดียวเท่านั้นแหละครับ ไปเลยครับ โรคซึมเศร้าก็มีสองแบบนะครับซึมเศร้าแบบก้าวร้าว ซึมเศร้าแบบเหงาหงอยนะครับ <coughs> ถ้าแบบก้าวร้าวก็โอ้โห ใครพูดจาอะไรมาดีไม่ดีนี่โผงใส่หมดนะครับเละเทะครับการงานเละเทะหมด นะเอาพูดมานานแล้วรักษาเลยดีกว่านะครับแต่ใครเป็นโรคซึมเศร้า อันตรายนะครับปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้นะครับคิดสั้นตลอด <coughs> การรักษาครับในเมื่อมันเกิดจากความคิดมันเกิดจากสมองที่มันหลั่งสาร อะดรีนาลีนออกมานะครับ ทำให้เรานั้นเป็นหลั่งเป็นสารที่แย่ เมื่อคิดเมื่อไรเมื่อทุกข์เมื่อไรสารอะดรีนาลีนจะไหลออกมาครับและทำร้ายจิตทำร้ายร่างกายเรา ไอสารตัวนี้แหละครับเป็นสารไม่ดีครับมันทำร้ายร่างกายนะครับ สารที่ดีคือสารอะไรเอนโดรฟินครับ พอมันหลั่งออกมาเรารู้สึกโล่งสบายยิ้มแย้มแจ่มใสนะสารเอนโดรฟินคราวนี้เมื่อสมองหลั่งสารออกมาในเมื่อคุณคิดเมื่อไหร่มันจะหลั่งนะครับเมื่อคุณทำอะไรก็ตามเมื่อไหร่มันจะหลั่งเมื่อคุณเครียดเมื่อไหร่คุณก็จะหลั่ง แต่ถ้าคุณเป็นหนักๆแล้วต่อให้คุณไม่เครียดคุณไม่คิดมันก็หลั่ง อันนี้หนักนะครับอันนี้หนักแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้ที่สมองครับแก้ที่สมอง วิธีแก้ครับ ท่านผู้ชมอาจจะดูว่าเหมือนบ้า บ้าบอแต่จริงๆนี่คือวิธีรักษาและรักษาคนมาแล้วนะครับ เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าเครียด นะครับเมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมุ้ย ให้คุณทำแบบนี้ครับ อันดับต้นๆเขาจะใช้ดนตรีบำบัดกันใช่ไหมฟังดนตรีเพื่อบำบัดแต่การที่จะฟังดนตรีบำบัดได้คุณจะต้องมีสมาธิครับในการฟังซึ่งมันยากต่อคนที่เป็น โรคซึมเศร้านะเพราะสมาธิเขาไม่มีเพราะฉะนั้นต้องดับด้วยสมองครับเมื่อสมองคิดพยายามส่ายครับถ้าผู้ชมเห็นผมทำอะไรไหม ผมกำลังส่ายหน้าอยู่ ซึ่งไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นผมไม่คิดอะไรทั้งนั้นผมส่ายหน้า นี่คือสายระดับแรกนะครับสำหรับคนที่เป็นหมอนเอ้ยไม่ใช่เป็น <laughs> โรคซึมเศร้านะครับ คุณพยายามส่ายหน้าให้แรงครับให้นานครับแรกๆอาจจะคอเคล็ด เมื่อคอเคล็ดให้หยุดก่อนพอหายเคล็ดค่อยส่ายนะครับ เมื่อคุณมีความคิด มีความเครียดให้คุณส่ายครับ ส่ายไปเลยครับส่ายแรงๆส่ายไปเรื่อยๆครับส่ายอย่าหยุด นานแค่ไหนแล้วแต่ครับเอาให้แม่งลืมให้มีความคิดในหัว ส่ายแบบนี้ครับแรงๆผมส่ายแรงไม่ได้นะครับเพราะผมเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้น <laughs> แต่ผมก็หายแล้วนะแต่ผมก็ ผมจะไม่ส่ายขนาดนั้นนะครับแต่จริงๆต้องส่ายให้แรงกว่านี้นะครับ คือผมไม่ได้เป็นนะโรคซึมเศร้าผมมีคนที่เป็นแล้วผมไปรักษาเขาหายนะครับ ถ้าผู้ชมส่ายหน้าอย่างที่ผมพูดนะครับส่ายเยอะๆส่ายแรงๆไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวหลุดนะครับแต่ถ้ามัน มันปวดมันล็อกมันเคล็ดเมื่อไหร่ให้หยุดก่อนนะหายแล้วค่อยทำ และนี่คือวิธีรักษาส่ายไปครับท่านผู้ชมส่ายอย่าหยุดส่าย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 เข้าไปนะครับส่ายมัน เลยนะครับ สมองมันไม่ทันคิดครับท่านผู้ชม มันมัวแต่ส่ายหน้าครับมันโล่งครับ หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกโล่ง คุณจะรู้สึกคุณไม่คิด เมื่อคิดเมื่อไหร่ส่ายเมื่อนั้นครับคิดเมื่อไหร่ส่าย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 เข้าไป ความคิดมันจะหยุดครับเราต้องสู้กับความคิดเราต้องสู้กับสมองครับ เพราะสมองมันตัวสั่งการให้เราเครียดครับเมื่อเราส่ายหน้าเสร็จแล้วสมองมันไม่มีเวลาคิดครับเราสามารถควบคุมมันได้ครับ ทำบ่อยๆครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเออว่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นครับจนกระทั่งคุณหายเป็นปกติ ดูเหมือนบ้าดูเหมือนปัญญาอ่อนนะผู้ชมแต่นี่คือวิธีรักษาแบบพื้นบ้านที่รักษาคนแล้วมามากจริงๆนะครับสำหรับคนที่เป็น โรคซึมเศร้า ง่ายแค่นี้เองเหรอจริง มันง่ายแค่นี้ครับ ง่ายแบบนี้เลยนะครับ เจอเรื่องราวอะไรที่มันเครียดๆส่ายหน้าเลยนะครับไม่ใส่ใจไม่ต้องคิดช่างแม่ช่างแม่มัน let it be แล้วแต่คุณ นะครับช่างหัวมันช่างมัน นะครับส่ายส่ายส่ายเชื่อผมคุณลองทำคุณคิดว่าผมปัญญาอ่อนคิดว่าผมบ้าคุณลองทำครับคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้คุณเชื่อตัวคุณเองแล้วคุณลองทำดู ว่าสิ่งที่ผมพูดไปให้คุณทำมันทำให้คุณดีขึ้นจริงไหม ทำให้คุณหลุดพ้นจากความซึมเศร้าได้จริงไหม คุณลองทำครับ ลองดูครับไม่เสียหายไม่แต่บาทเดียวลองก็ได้นี่หว่าใช้ละเวลาไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำมั้งเนี่ยกูลองดีกว่าเว้ยถูกต้องครับคุณต้องลองเพราะมันไม่ได้ทำให้คุณเสียหายอะไร คุณจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมคุณเชื่อผมผมพบกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามาแล้วมาก และผมก็บอกวิธีนี้เข้าไปไม่มีใครเชื่อผมสักคนจนกระทั่งเขาลอง ลองไงครับ คนเราต้องมีครั้งแรกเสมอครับ เพราะฉะนั้นคุณลอง รับรอง คุณจะนึกถึงผมนะ ลาไปก่อนครับ จ่าพันธ์วิโรจน์ สวัสดีครับ อุ้ยลืม ใครสนับสนุนรายการนะครับชอบรายการก็ตามไปที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพ เป็นกำลังใจให้ผมผมจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมเครียดเมื่อไหร่ เอาเข้าไปเอาเข้าไปครับ โอ้ยมึน ดีขึ้นแน่นอน สวัสดีครับ เซเลยสัตว์มึน